ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาไว้ใช้นั่งทำงานทำการบ้าน โอ้สารพัดเลย เราก็แค่กางขาเขาขึ้นไปแบบนี้สองฝั่งเลย ตัวโต๊ะเป็นไม้ ตัวขาเป็นเหล็ก มีพลาสติกรองตรงขาโต๊ะทั้งสี่มุมด้วยนะครับกันพื้นเป็นรอยอ๋อแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าโต๊ะตัวนี้ขาเหล็กมันจะพับเองนู่นนี่นั่นนะ เพราะเขาจะมีตัวล็อกค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลย ถ้าเราไม่ปลดตัวล็อกตัวนี้มันจะพับมาไม่ได้นะครับ วิธีการพับก็ง่ายๆนะครับ ดันตัวล็อกตัวนี้นะครับผม แล้วก็พับลงมา ดันตัวนี้ พับลงมา เท่านี้เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมล่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมครับผม แค่ดันขึ้นมาแค่นี้ ล็อกเขาจะทำงานเอง เขามีพลาสติกรองมุมมาให้ทั้งสี่มุมแล้วในระหว่างขนส่งเนาะ แล้วก็เอาออกครับ เอาออกเลย นี่ นี่ เท่านี้เราก็ได้โต๊ะใช้งานแบบอเนกประสงค์แล้วครับผม น้ำหนักใช้ได้อยู่นะ ไว้นั่งทำงานโน่นนี่นั่นนะ โอ้พอดีเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับของร้านนี้เขามีให้เลือกหลายสีหลายขนาดหลายแบบกันเลยนะแล้วแต่ชอบนะเลือกเอาเองโต๊ะไม้ขาเป็นเหล็กพับได้อเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเอาไว้ใช้นั่งทำงานทำการบ้าน โอ้สารพัดเลย หรือจะไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ได้ด้วยนะครับเนี่ย สวยๆดีชอบชอบตัวนี้ผมสั่งมาว่าจะให้ลูกสาวเอาไว้ใช้นั่งทำการบ้านโน่นนี่นั่นนะครับพอดีเลยอ่ะ หรือเอาไว้เป็นโต๊ะคอมได้หมดเลยนะสำหรับตัวที่ผมสั่งมานี่ครับก็จะเป็นความยาว1.20 เมตรกว้าง 60 เซนครับความสูงว่าถึงขอบบนนี้ก็อยู่ที่ 75 เซนครับวิธีการพับเก็บก็อย่างที่บอกครับผมนี่ยกขึ้นมานี่ดันเพื่อปลดล็อกนี่ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วเอาไปยัดเก็บไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้เวลาที่เราต้องการพื้นที่ใช้สอยอย่างอื่นนะครับเนี่ยไปละ